อืมพูดภาษาไทยได้ด้วย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ใครเป็นหัวหน้า
อืม
พี่เหรอ
อืม
เอ้าไม่ทีมเรามีแค่สามคนไง
ชิมมันได้ไง
หึ
ช่างมันไปเถอะ ปกติ อ้าว กล้วย นี่
ไหนบอกกี้อยู่ไหน
ก็อยู่ข้างหน้าแม่ไง โอ้ หมุนหมุน กันมาหมุนหมุน มาวันนี้หมุนติ้วติ้ว
<laughs> เอ้าทำไมไม่มีประตูเข้าอ่ะ เอ้า
เข้าไม่ได้
ฮะ
แม่เดี๋ยวหนูพาไปหาขึ้น มานี่ขึ้นรถ
ไม่เอาเก็บของก่อน
หนูจะพาเอาไปเอาของเนี่ย
เอาที่ไหนอ่ะ
ก็นี่ไงลงน้ำมันมีของ
เอ๊ะศัตรูเราหรือเปล่านั่นกี้
ฮะ
ยิง
ไม่มีปืน อะไรไหน
นี่ไง
ใช่เหรอ เนี่ย เอ้าไม่มีอะไรไปแล้ว
ไม่มีอะไรให้เก็บใช่ไหมนะ
มันทำชอบดึงอ่ะ
อะไรนะ เขาพูดว่าอะไรนะ
มึงกดได้ ใส่ไม่ได้ก็ยัดเข้าไป ของมึงอะมันหงาย เวลาชาร์จอะ
เขาพูดอะไรกี้
บินมา
กี้ยิงก่อน
หนูไม่มีปืน
แล้วทำไมไม่รีบเก็บปืนมัวแต่ห่วงขับรถอยู่
ก็มันไม่มีรถ ก็มันไม่มีปืน
ไหนล่ะ
ข้างหลังอ่ะ
ซื้อสายอย่างเดียวได้20ก็มี
โอ้ยบ้าบอ
เยี่ยม
นี่
มันมีปืนไหม
มีไปเก็บที่ร้านเร็วๆ
โอ้ว่ายน้ำเดี๋ยว
ใครเนี่ย โอเคลงไปทำอะไร เอาเราฮิวเขาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
เราไม่มีตังค์
ไม่ใช่ไม่ได้ทีมเดียวกัน
อ๋อ อันนี้เป็นสัตว์อ๋อคนละทีมเหรอ
ใช่เอ้ยเห็นคน
อ๋อ
โอ้ยยิงมันแม่
ยิงใครแม่ไม่เห็นใครเลยเนี่ย
ข้างหลังแม่เนี่ยอยู่หน้าแม่ตรงเนี้ยโอ๊ย
<laughs> ไหนอ่ะ
ตรงเนี้ย โอ๊ยกระสุนหมดแม่ยิง
ยิงใครแม่ไม่รู้เลยเนี่ย
ก็นั่นไงข้างหน้าแม่เลย
อ๋อ
ล้มเลย
แน่ ยิงได้ยังตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
มีอะไรให้เก็บบ้างไม่มีอ่ะไปเก็บ ไปต่อ กี้เดินตามมา
หนูวิ่งนะ
โอ้ยเจ้าจะยิงอะไรหรอลูกเอ้ย
วิ่งเร็วกว่า แม่
ไม่นั่งตุกตุกเด้อ
ทำไม
ไม่เอาไปเก็บของก่อน
วิ่งช้าแต่มาแม่
เขามาสู้รบเขาไม่ได้มา นั่งรถเล่น
ก็ขับ
นี่เจอกระเป๋าตา
โห ปืนอันนี้เท่นะ
เจอกระเป๋าละ
ไปละ
กี้ใส่หมวกเหรอ
ใช่ แม่
ใครโวยวายอะไรยิงใครน่ะ
ไม่ได้ยิงใครโชว์เสียงปืนมันอยู่นี่
โย
ปืนกระจอกกระจอก โอ้
โอ้โอ้ใครยิงเราใครยิงเรา กี้กี้กี้
มันช่วยอะ มันช่วยอะ
หนูยิงเขาหรือยัง
ยัง
อยู่ไหนล่ะ
หนีกัน
อยู่ไหนล่ะ
หนูลืมปืนอ่ะ
เขาโวยวายอะไรลูกเราไม่ได้ยินเลย
ได้ยินอยู่
เพื่อนเราคนเดียวเขาโวยวายอะไร ไหนยิงมาจากไหน
เห็นแล้วมันหนีไปแล้ว
โด โอ้ปืนยังไม่เต็มกระเป๋าเลย เมื่อกี้ยิงอะไร
ยิงให้มันหมดแม็ก
เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน ไปไหนอ่ะ
ไปหาทีมดิ
เอ๊ะวันวันยายนี่ก็จะไม่คิดอะไรนอกจากอาบน้ำหรือยังเหรอ
แม่ วงมันจะมาที่มานี่ มาเนี่ยวงมันจะมา
กี้กี้กี้วิ่งตามแม่มา
ไม่ต้องหนี ลมแล้ว
เห็นไหมล่ะ
ยังไม่ตาย
หืม
ยังไม่ตาย
นะกูเอาออกไปไหม เอาออกไปก่อนเร็ว สองดิ ลูกศูนย์หมด
ลมหนึ่ง ลมสอง ดี
ย้ายมึงไปเอาปืนนั้นดิที่มึงเคยยิงแม่น เดี๋ยวนะ
พี่อาบน้ำได้ยัง
เมื่อกี้ยิงแม่นหนึ่งแล้วก็ไม่เห็นวิ่งเลย รู้มันจะวิ่งไปหาเพื่อนเนาะ แล้วยิง
ไม่กินอ่ะ เสียเหรอแนน
กี้ถืออะไรอ่ะถือดาบเหรอ
มันไม่ได้เสียมันพวงลมนั่นแหละมันเป็นน้ำแกงหลบใส่เฉยๆอร่อย
นี่ นาไม่ใช่
ไม่เห็นเคย
เฮ้ยมีคน
ไม่กิน ไม่เคยกิน ไม่กิน ไม่ต้องกลัว น้ำจิ้มสองจิ้มสองไหม แกงกากหมูเหม็นหืนไหม
เพื่อนเราไปไหนอ่ะ
หืนไหม
เอากี้ทำไมไม่ฮิวตัวเองอ่ะ
เดี๋ยวทำอะไรนะ
ไม่มีนี่หรอ
มียาอยู่แต่ว่าหนูขอเอาของออกก่อนกระเป๋าเต็มเอายาไม่ได้
โถเอามาให้แม่สิ อยู่ไหนล่ะ
เอาใหม่เนาะเอาใหม่เนาะ นี่มันรอบได้กลัวมันเหม็นไม่รู้เหม็น
ย่างเถินบักลาเอ่ย
หิวอยู่
ไม่พอแล้ว แต่เกลือพอแล้ว
ใส่ล่ะ
เฮ้ยระวัง
นั่นเห็นบ่
มันยิงกัน
คุณแม่กินประมาณนี้ เดี๋ยวรอบหน้าเข้าใหม่
ยิงใครอ่ะ
มันมีคนเนี่ย
มันก็แล้วมันพลาดมันไม่ได้แล้วล่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ยิงกัน
ฮะ คนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย
นี่หรอ
มีแค่นั้นก็เหรอ
แล้วนี่ไง ตายยัง
ข้าวข้าวที่เพิ่ม
ลมแล้ว ซ้ำ
ข้าวมัน
เร็วลงมา
ไม่รู้ ข้าวไหนไม่รู้
เพื่อนเราไปไหน
ลงมา นี่
เพื่อนเราไปไหน
เห็นแล้วไปตรงนั้น
อยู่ในวงนะอีกแล้ว
เร็ว
เดี๋ยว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 
มันนี่
เก็บของก่อน เพื่อนเราไปไหน
อยู่ข้างหลังแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
เดินตาม มา กระเป๋าเต็มแล้วนะ
ไม่เป็นไรกระเป๋าแม่ เหลือที่เยอะอยู่เอาให้แม่ก็ได้แม่เก็บดาบมาทำไมอะ
ก็เก็บดาบมา
เดี๋ยวรอบหน้าก็ไหน
ได้
ฮะ
เก็บดาบได้
เก็บมาทำอะไร
ก็มาแต่งตัวดิ
อ๋อเหรอ
เนี่ยไป เฮ้ยเห็นคน
กี้โยนระเบิดควันทำไม
เฮ้ยเห็นคนทางนี้
ใส่ ใส่
ต้มต้ม
ว้าเจอแล้ว
ไป
โอ้โอ้ลบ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 
ตาย
โอ้โอ้
แล้วอยู่ไหนแล้ว
มันลงไปแล้ว
ใช่ไปแล้ว
เราล้มหรือเขาล้ม เออเออ เออเออเออใครยิงใครยิง
ติดข้าวไหนล่ะ
โอ้ย นี่หัว
โอ้มันยิงมาจากไหนนั่น
โอ้ยอยู่ข้างหลังแม่หนูเล็งนะ
ยายแนวส่วนที่เหลือให้เธอเหมาจ่าย
ยิงได้ยัง จัดการได้ยัง
จัดการได้แล้ว
เหมาจ่ายเขาเหมาที
เนี่ยมีตรงเนี้ย
ใครที่กินก่อน อ้าวเรื่องกาไม่ถูก ก็อีกแล้วกาไม่ถูก ถ้าเธอกินก่อนเธอกินจนหมดฉันก็ต้องกินก่อน เออพวกนี้ทีหลังก็จำไม่ด้วย ไม่ได้ออนซอนดิ ไม่ได้ว่าดิ เออทีหลังก็จะบ่นแล้วกัน
เล่นให้ดูนะ
เยอะ
ไม่ ง่วงเล่นเลย แล้วเก็บปืนนี้ก่อน เอาปืนลูกซองออก ไม่เอาปืนลูกซองออกไม่ปืนนั้นน่ะ
ไหน
ไปยังไง
แป๊บนะ
ปืนอันนี้เออเอาลูกซอง ออก
ล็อกแล้ว
ไปเก็บกระสุนมา เดียว
กระสุนเหรอ
อืม
แน่เลยเหรอ
นั่งนี่
นั่งก่อนนอนดีกว่า จะไม่เห็นหัวกู
นี่ไป
กูจะนอน
กูจะพามันไปเอาปืนนั้น ไม่เอาปืนนั้น เอาปืนนั้น เป็นมาก เร็วๆ เด็กเนี่ย เด็กนี่ เอาปืนนี้
จะเรียกอะไร
เอาปืนนี้ เอาปืนนี้พอ นี่อย่างนี้
ตรงนี้หมวกกันน็อก
ไปยิงมันดิ
เพื่อนกู เพื่อน
ตรงนั้นเขาเลยมั่ง
เราไม่เจอคนสักคนเลยเจอเพื่อนสองคน เฮ้ยขอพี่ดาบมึงดิเดี๋ยวเขาจะให้ขวาน ของดิ เออ นี่เขาให้ขวาน ให้ขวานเดี๋ยวให้ขวานเดี๋ยวให้ขวาน เดี๋ยวให้ขวาน ขออย่าให้ขวาน วิ่งก่อน
นี่ โอ้ย
เพื่อน เพื่อนมันนี่
ยิงคุณก่อนแป๊บนึง คือคุณ
คือแล้วช่วยยิง
อยู่ไหน
นั่นไง เอง ทำไมมันตายยากจัง
อยู่ไหนล่ะ
เกาะสามล้มแล้ว อะไร
หมดแล้วเหรอ
เพื่อนมันนี่
ของยังไม่เต็ม
ฮะ
อะไรนะ
เรามีดาบมีเรื่องมึงมาทิ้งแล้ว
เขาเล่นกันกี่คนทำไมเสียงเขาเหมือนหลายคนจัง
เอาไม่ดาบให้
โอ้ย เจอกับบาดำ
ขวานแล้วใช่ไหมเธอ
แม่ แม่
นะ
หนูเลื่อนไม่ลดเลย แม่หนูเลื่อนไม่ลดเลย
เออเออ
โอ้ ตายแล้วเหรอ โอ้มานี่แม่ แม่หนูเลื่อนไม่ลดเลย
ทำไมไม่ลดล่ะ ใส่เสื้อเกราะดิ
หนูใส่แล้ว อ้าวเว้ย
กี้กี้กี้ด้านหลัง
หยุด โอ้ไอกอนจีไอกอนจีเฮ้ยเห็นคนหน้ามาสองคน แม่
อยู่ไหน
นั่นไง
ไหนอ่ะ
มีดาบ
ว่ามันเป็นไงหวานไหม
เฮ้ยเฮ้ยยิงยิง
แม่ไม่เห็นคนเลยอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ข้างหลังแม่นะระวัง
ไหนอ่ะ
นั่นไงเห็นไหมน่ะตรงแผนที่อ่ะ
แล้วกีก็ต้องกินข้าวหมดไม่เป็นไรลูกนะ
กำลังจะไป
ข้าวมันจะเป็น
ไม่เห็นเห็นแต่หนูกับเพื่อนวิ่งไปวิ่งมา
โอ้ย
มันอยู่ตรงไหน
มันตายแล้ว
<laughs>
มันยิงมันตายแล้วเหลืออีกหนึ่งคน
ขอนะมีดาบหน่อย
เหลืออีก2คน
เพื่อนคนนี้
เหลือ 7เหลืออีก
เฮ้ย
มีดาบ
4อยู่ตรงนี้แหละ อ้ออ้ออ้อใครยิงหลังเรา
เพื่อนเอามาจากไหนมีดาบ
ใครมันยิงหลังเรา
มีขวานปะเดี๋ยวเราให้ขวาน
ตาย
ขวานหายไปแล้วอะ
เหลืออีก5
เราไปหาเพื่อนมันไม่เอาเรามันมีแล้ว
วิ่งออกไปทำไมอะกี้
ฆ่า ตายและเหลือห้าคนไป ไม่มีดาบ ดูให้หน่อยดิมันมีหรือไม่มีวะ เฮ้ย
เอ้ยหลบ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 
ลบ ว้า ล้ม
เอ้ากี้ไม่รอให้แม่ยิงเลย ป้ากี้ฆ่า14แม่ฆ่าได้5
ยายกี้
พวกนั้นเหลือ10 คนแล้ว
54 ไม่ได้ฮะเออใครยิงวะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวดีกว่า เล่นเกมก็นานแล้ว
ตายเรียบ
เหลืออีก3เอ๊ ชนะแล้วสุดยอด
ไปเก็บของตรงนี้ก่อน ใครล่ะ
แล้วมันเต้นแบบอะไรนะเต้นแบบในเกมเขาไม่ได้เห
คือว่า
อ่ะถ้าเหลือแค่นี้
รอ
ไม่ได้เราไม่มีตังค์
ก็กินให้หมดก็เดี๋ยวเรา
เอาไม่มีตังค์แล้วเต้นไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเราก็เอาไปทิ้งเดี๋ยวเข้าที่ตา